ก็ขอสวัสดีทุกท่านครับ ผมอยู่ที่ซาปาครับตอนนี้ We are here at Sapa Selfie view เบื้องหลังของท่านนั่นคือซาปาครับ Vietnam ก็นั่นแหละครับที่โชว์ให้ทุกท่านเห็น เมืองซาปาประเทศ Vietnam ครับ Thanks for watching anyway.